กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้กลับมาอยู่กับเกม เรียกข้าว่าท่านอ๋องเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้นะเพื่อนๆผมจะพามาดูนะครับว่า แอป อัปเดต patch ใหม่นะครับเวอร์ชัน สองจุดหก นะครับผม ผมจะพามาดูฟังก์ชันใหม่นะเพื่อนๆคือ หนึ่ง ระบบห้องโถงนะครับแล้วก็สองตำราโฉมงามกับพลทหารที่คู่กันนะครับว่าอัปเดตใหม่นั้นมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆเดี๋ยวผมมาให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับรางวัลนะเพื่อนๆผมได้รางวัลด้วย ค้นหาเกมเมอร์ดีเด่นนะครับช่วงเวลาสิบวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด นะครับเขาบอกมาว่าคนที่ได้ไลค์สูงสุดสิบอันดับแรกนะครับจะส่งรางวัลใหญ่ให้เพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันว่ารางวัลใหญ่ของเขาเป็นอะไร นะครับตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> นะครับ นี่รางวัลใหญ่เพื่อนๆรางวัลใหญ่ของกิจกรรมค้นหานะครับ ผู้เล่นที่มีไลค์สิบอันดับแรกนะครับ ข้าน้อยจึงส่งรางวัลใหญ่ให้เป็นแบบนี้เพื่อนๆคือรางวัลใหญ่นะครับ ผลไม้คุณสมบัติ ห้าพัน แต้มเพื่อนๆแล้วก็ถุง แพ็คผลงานแล้วก็อื่นๆนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ตอนแรกคิดว่าจะได้ตำลึงสักห้าร้อยถึงพันตำลึงก็ยังดี นะครับแต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆก็ยังดีนะส่วนรางวัลเล็กเพื่อนๆได้ทุกคนนะครับจะเป็นพวกถุงตำลงตำราต่างๆนะครับแล้วก็ รางวัลเล็กอีกนะครับก็จะได้เป็นพวกยาคุณสมบัติบวก หนึ่งพัน แต้มนะครับก็ ขอบคุณ จี เอ็ม ไว้ด้วยนะครับนี่ผมแนะนำเทคนิคไปนะครับได้สามสิบสี่ไลค์นะครับก็ รางวัลใหญ่เป็นแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมติดตามเพจ Facebook เรียกข้าว่าท่านอ๋องเอาไว้นะครับก็เขาจะมีกิจกรรมมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องกันก่อนเพื่อนๆคือระบบห้องโถง มาดูระบบห้องโถงก่อนนะครับจะอัปเดตเร็วๆนี้เพื่อนๆจะอัปเดตทางเพจเขาบอกว่า จะอัปเดตให้เล่นในวันที่ ยี่สิบ นะครับบ่ายสองโมงก็จะได้เล่นแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามแฟนเพจได้นะเดี๋ยวผมจะมาไขข้อข้องใจอีกทีหนึ่ง ระบบห้องโถงนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เพื่อนๆคือทายาทของเพื่อนๆเนี่ยหรือลูกเนี่ยแหละยิ่งแต่งงานยิ่งเยอะโบนัสก็ยิ่งเยอะยิ่งใหญ่ ด้วยนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดห้องโถงมันจะอยู่ข้างหลังพ่อบ้านนะครับ ตรงนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็จะเข้ามาที่ห้องโถง มันจะมีรางวัลแบบนี้นะครับ คือถ้าเกิดเพื่อนๆมีการแต่งงานจองหวนครบหนึ่งคน เพื่อนๆก็จะบวกคุณสมบัติทหารทั้งหมด เจ็ดแปดสอง ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีการแต่งลูกที่เป็นจองหวนเยอะขึ้นไปถึง สองร้อย คนนะ จะบวกคุณสมบัติของพลทหารทั้งหมดทุกอย่างนะครับ ถึงดูดีๆนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ คุณสมบัติให้กับพลทหารทุกตัวเลยนะครับ ดังนั้นระบบห้องโถงมาใหม่ เพื่อนๆที่แต่งงานหลายคน คือเอาง่ายๆว่าเจ้าชู้นั่นแหละ <laughs> คือยิ่งแต่งงานเยอะ มีลูกเยอะ แต่งงานเยอะ ก็จะบวกพลทหารลงไปที่พลทหารด้วย บวกคุณสมบัติลงไปที่พลทหารด้วย จากปกติคุณสมบัติของลูกนั้นจะเข้าที่ผู้เล่นโดยตรงนะครับ จะไม่เข้าที่พลทหาร แต่เดี๋ยวนี้มันทำให้เข้าพลทหารได้แล้วนะเพื่อนๆ ถือว่าดีนะ ดังนั้นเพื่อนๆที่มีลูกดองเอาไว้นะครับ ก็เตรียมแต่งกันได้เลยนะครับ รัวๆเพื่อนๆ ต่อไปคือตำราโฉมงามกับพลทหารที่คู่กันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูการเป็นแบบไหนนะครับ มาดูที่เพจเนี่ยแหละเพื่อนๆเขาบอกหมดนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาไขข้อข้องใจให้อีกนิดหน่อยนะครับ คือตำราโฉมงามจะเป็นแบบนี้ นี่มันดีนะเพื่อนๆ ตำราโฉมงามมันจะดีนะ คือพลทหารของเพื่อนๆจะมีโฉมงามเสริมขึ้นมาด้วย จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของเซิร์ฟนอกนะเพื่อนๆเนี่ย ดูอย่างฮาวาอันของเราจะมีโฉมงามคู่กับหลิงยวิน เขาเรียกว่าจะมี เขาเรียกว่า skill เพิ่มขึ้นมาหนึ่งอัน แล้ว skill ตรงเนี้ยจะบวกแบบไหน มันอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ คือถ้าเพื่อนๆ unlock ตัวโฉมงามที่คู่กันเนี่ย หัวใจเพื่อนๆ ค่าสนิทเพื่อนๆเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ มันจะปลดล็อกให้ทันที แล้วก็เอฟเฟกต์มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีบวกหนึ่งเลเวลทันทีนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดค่าสนิทสองร้อย ทุกๆค่าสนิทสองร้อยห้าสิบ ดังนั้นถ้าเกิดโฉมงามเพื่อนๆมีค่าสนิทห้าร้อย เพื่อนๆก็จะบวก skill ที่เลเวลสองทันทีนะเพื่อนๆ ดังนั้นหัวใจของเพื่อนๆเนี่ยมีประโยชน์กับทุกโฉมงามแล้วนะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับผม ต่อไป จะเป็นการปรับใหม่ของปรับปรุงระบบมือเอกนะครับ ก็คือเมื่อ มันจะมีบอสใหม่มานะครับ ซึ่งบอสใหม่เนี่ยจะใช้ค่ามั่งคั่งทั้งหมด ห้าพัน เขาเรียกว่าค่า ห้าพัน อุทิศของสำนักเนี่ยเปิดได้เลยนะครับ ซึ่งเลือดของบอสใหม่เนี่ยจะมีไม่อั้นนะครับ เพื่อนๆก็ตีกันได้เลยนะครับ จะหมดปัญหาเรื่อง เลือดหรือว่าบอสเนี่ย ผี dungeon เนี่ยตายไวเกินนะครับ ไม่ทันตีต่างๆนะครับ ก็ระบบนี้ก็จะเข้ามาช่วยเพื่อนๆนะครับ ต่อมาอีกระบบหนึ่งที่สำคัญนะเพื่อนๆ คือระบบพลทหารที่คู่กัน นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ย มีพลทหารเซตเขาเรียกว่าพลทหารเซตยกตัวอย่างเซตที่หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีพลทหารเซตแล้วมีคุณสมบัติรวมถึง ทุกตัวเนี่ยรวมถึง คุณสมบัติที่เขากำหนดนะครับ เพื่อนๆจะได้รับรางวัลฟรีๆไป นะครับ ยกตัวอย่างเซตที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือจะมีเนี่ย ห้าแก๊ง ห้าแก๊งที่ว่าได้เราได้มาเริ่มต้นนะครับ ถ้าเกิดมีคุณสมบัติรวมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน หนึ่งล้านทุกตัวนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชุดม่วงไป ไปเลยฟรีๆนะครับ แล้วก็จะมีอื่นๆด้วยเนี่ยเพื่อนๆ มันจะมีมาเรื่อยๆนะครับ คุ้มนะเพื่อนๆ ถือว่ากิจนี้ เอ้ย ถือว่าระบบเนี่ยที่เข้ามาใหม่เนี่ยดีจริงๆนะครับ ซึ่งทางนี้เขาบอกมาได้สิ่งที่เซอร์ไพรส์จริงๆ คือ ถ้าพลทหารเพื่อนๆที่ขังไปมีคุณสมบัติตามข้อกำหนด เพื่อนๆก็สามารถรับรางวัลที่สอดคล้องได้เหมือนกัน อ่า ดังนั้น ถ้าเกิดเพื่อนๆขังไปแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆสามารถปลดกรงขังของเพื่อนๆมานะครับ เพื่อนๆก็เนี่ย ต่อให้เพื่อนๆขังไปแล้วนะ เพื่อนๆก็เรียกมันกลับมาเนี่ยเพื่อนๆเรียกฮาวาอานกลับมาหรืออะไรก็ได้กลับมา แล้วก็ อัพ อัพคุณสมบัติของพลทหารนั้นๆ ให้ถึงเกณฑ์ที่กำหนดแล้วก็จับเข้าไปขังใหม่ก็ได้ นะครับ ดังนั้นจะได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะครับสำหรับระบบใหม่ที่เขา เตรียมมาให้เพื่อนๆแล้วนะครับ สำหรับวันนี้การอัปเดต patch ใหม่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆนะครับ แล้วยังมีอีกระบบหนึ่งนะครับ คือระบบหอสมุดนะเพื่อนๆ ระบบหอสมุดไว้ติดตามในเพจเอาเองนะครับ ระบบเนี่ย ระบบนี้เท่าที่ผมได้ข่าวมานะครับ มันจะคล้ายๆกับนักทูตเนี่ยแหละเพื่อนๆ แต่ว่าจะเป็นหอสมุด จะได้ skill เขาเรียกว่าได้ skill ของพลทหารเพิ่ม ขึ้นมาเหมือนกับปลดล็อก skill อ่ายกตัวอย่างเป็น skill ของเนี่ยแหละ จะมีพลังยุทธหกดาวขึ้นมานะครับ เดี๋ยวไว้รอทางระบบไทยอัปเดตกันอีกทีนึง ระบบหอสมุดเขาว่า มันมีผล สูงจริงๆนะครับในการอัพคุณสมบัติของทหารนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับแล้วก็คอยติดตาม patch ใหม่เร็วๆนี้นะครับวันที่ยี่สิบนี้นะครับอีกไม่กี่วันนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณ จี เอ็ม นะครับสำหรับรางวัลใหญ่นะเพื่อนๆ โอ้โหได้ผลไม้คุณสมบัติมาต้องหนึ่ง อะไรนะต้อง ห้าพัน แต้มนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับขอบคุณนะครับ